สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิด เติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ หลายคนอาจคิดว่าความสำเร็จในชีวิตต้องเกิดจากการมีบุคลิกภาพภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ วันนี้ Veerin Inspires มีวิธีสร้างพลังชีวิตจากภายในสู่ภายนอก เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ทุกคนล้วนมีเป้าหมายในชีวิต และต้องการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และหลายคนเข้าใจว่าการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งเป็นบุคลิกภาพภายนอกนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด แต่ก็ไม่มากเท่ากับบุคลิกภาพภายใน และที่สำคัญเมื่อมีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น แต่กลับใช้วิธีคิดแบบไร้ทิศทาง แบบนี้มีแต่ร่วงไม่รุ่งแน่ค่ะ เอ๊ะ แล้วแบบนี้เราจะสร้างพลังภายในสู่ภายนอกที่ลงตัวได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องทำตามเทคนิคนี้เลยค่ะ ฝึกสร้างพลังงานดีๆ และไอเดียใหม่ๆ ที่เกิดจากความขยันหาข้อมูลความรู้รอบตัวอยู่เสมอ สร้างความมีวินัยให้เป็นปกติวิสัย ไม่เป็นดินพอกหางหมู เพราะบุคลิกภาพภายในจะถูกส่งมาจากความคิดและจิตใจ สร้างเป็นบุคลิกภาพภายนอกนั่นเอง มาเริ่มปรับและฝึกฝนบุคลิกภาพภายในสู่ภายนอกไปด้วยกันตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว